สบายดีเพื่อนๆกันทุกคน มื้อนี้ เป็นมื้อดีบ่มื้อนี้พระเอกเพิ่นมาหานี่ พระเอกเพิ่นเดินทางมาหานี่ สิแม่นมื้อดีล่ะมื้อนี้ ไปพบกันกับพระเอกเพิ่น พระเอกเพิ่นมาหามาเล่นมาหัวนำ เพิ่นเดินทางมาแต่ทางไกลพุ่นเด้พระเอก นี่ พระเอก พระเอกยอดนิยม เดินทางมาจากโพ้นทางไกล เพิ่นมาจากบ้านร่มเย็น เพิ่นมาแวะเวียนหา เพิ่นคิดฮอดจั่งใดบ่ เพิ่นจั่งได้มาหานี่ คิดฮอดบ่ เพิ่นจั่งมาหานี่ โอ้ย ภาพก็มืดมืดมัวมัวเนาะ บัดนี้เนาะ พระเอก ไปทางใดมาทางใด
งานศพ
โอ้ มางานศพ มางานศพเพิ่น มางานศพเพิ่นบ่ เพิ่นว่ามาหาลูกพี่เพิ่น เพิ่นว่า มาหาลูกพี่บ่พ้อ โอ้ยเนาะ กล้อง กล้องก็บาดแจ้งบาดบ่แจ้ง ขอโทษขออภัยเด้อ นี่เป็นนำพระเอกบ่ กล้อง <laughs> ราศีบ่ถึงพระเอกบ่ กล้อง คือจั่งซี้เนาะ บัดนี้เนาะ พระเอกเฮาเพิ่นแวะเวียนมาเยี่ยมเยียน เพิ่นมาเยี่ยมเยียนฮอดที่ ฮอดสถานที่เลย มื้อนี้เพิ่นมาเยี่ยมเยียน สิมีโชคมีลาภหยังบ่ พระเอกเพิ่นมาหานี่ มีโชคมีลาภบ่เนาะ มีเพิ่นได้หยังมาฝากเนาะมื้อนี้ ได้หยังมาฝากหลวงตาแหน่มื้อนี้ หือ มีหยังมาฝากหลวงตาแหน่มื้อนี้ บ่มีบ่
มี
โอ้ มาก็มามือซื่อๆ บัดนี้ โอ้ย ภาพเนาะ ภาพ ขอโทษขออภัยเด้อ เป็นนำกล้องบ่นี่ หรือจั่งใด หรือมือบ่เที่ยงบ่ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้ง เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งอยู่นี่ โอ้ กล้องวาสนาบ่ถึงพระเอกบ่ กล้องนี่เนาะ วาสนาบ่ถึงพระเอกเฮา สิไปทางใดต่อนี่ ต่อหน้าต่อ หมู่เล่นหนึ่งนี่เอง อ๋อ เพิ่นว่ามาเล่นอยู่นี่เพิ่นว่า เพิ่นพูดได้ภาษาเดียว ภาษาอื่น ภาษาอื่นๆ เพิ่นเว้าบ่ได้ บ่มีล่าม โอ้เนาะ ภาพมันเป็นอีหยังวะ โอ้ คือจั่งมืดๆ มัวๆ จังซี่ โอ้ ก็ขอโทษขออภัยนะ พระเอกเพิ่นมาหา พระเอกเพิ่นมาหา มาแวะเวียน เพิ่นมาเล่นมาหัวนำ เพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอด เพิ่นว่าซั่น คิดฮอดเนาะ คิดฮอดหลวงตาเนาะ อ่ะ นี่หลวงตาให้ อ่ะ เออ หลวงตาให้เด้อ ให้ไว้ไปซื้อขนมกินเด้อ ซื้อขนมกิน เอาใส่เป๋า ใส่เป๋าเลย ใส่เป๋า เดี๋ยวมันหล่นหาย โอ้ย ภาพ ขอโทษขออภัย ใส่กระเป๋าเพิ่นนั่น โอ้โห ได้บักหลายหนึ่งบัด เก็บดีๆ เด้อ หล่นหายเด้อ ไปซื้อขนมกิน เออ โอ้ พระเอกเฮา อยู่ดีมีแฮงเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ เออ แค่นี้ก่อนเนาะ เพื่อนๆ เนาะ พระเอกเพิ่นแวะเวียนเข้ามาหา แวะเวียนมาหา มาเล่นนำ พุ้นเพิ่นมาแต่พุ้นละ บ้านร่มเย็นพุ้นละ พระเอกอบ พระเอกอบ หลายคนก็สิจำได้ พระเอกนี่ พระเอกอบเฮา หลายๆ คนแถวๆ ละแวกนี่ก็สิจำได้อยู่ จำได้ว่าพระเอกอบ เพิ่นแวะเวียนมาหาถึงวัดถึงที่เลยมื้อนี้ ก็แค่นี้ก่อนเนาะ เพื่อนๆ เนาะ ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ สบายดี สบายดี เพื่อนๆ ทุกคน